กอดฉันได้ไหม เธอ กอดฉันให้นานเท่าที่เธอ จะทำไว้
บางทีแบบการแก้เบื่อของพี่มีแบบว่าเปลี่ยนบทบาทกันด้วย
แบบว่าเพิ่งเจอกันใหม่ๆ หรือไม่งั้นก็คือจะไปแนวแบบ cop ไปเลยหนูชอบ
ตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจ
นี่คือคำลา จากเธอใช่ไหม ที่พูดออกมา ว่าเธอเสียใจ และเธอต้องไป ก็เตรียมใจไว้บ้างอยู่เหมือนกัน หากไม่มีเธอ จะอยู่ได้ไหม ฉันเป็นคำถามที่ฉันเลือกไม่ได้ แต่ก็เข้าใจ เมื่อเธอเลือกแล้วและฉันคงต้องก้าวต่อไปก็รู้แล้วว่า พรุ่งนี้ไม่มีเธอและคงจะไม่รั้งเธอเอาไว้ แต่แค่สักนาที ให้ฉันยังพอมีไหมจะขออะไรเธอครั้งสุดท้ายกอดฉันได้ไหม เธอ กอดฉันให้นานเท่าที่เธอ จะทำไว้ บอกว่ารักกัน จะคิดถึงกัน ในวันที่เธอ อยู่ที่แสนไกล จดจำทุกเรื่องราว ที่เคยได้ใช้ช่วงเวลา กับฉันเอาไว้ จะไม่ลบมัน ให้ความสำคัญ กับกอดสุดท้ายที่ให้ฉันเดินทางไป โดยไม่มีเธอ
No, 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 no.
ก็รู้แล้วว่า พรุ่งนี้ไม่มีเธอและคงจะไม่รั้งเธอไว้ แต่แค่สักนาที ให้ฉันยังพอมีไหมจะขออะไรเธอครั้งสุดท้าย
กอดฉันได้ไหม เธอ กอดฉันให้นานเท่าที่เธอ
เท่าที่เธอ
จะจำไว้
จำไว้
รักกัน จะคิดถึงกัน ในวันที่เธอ
No, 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 no,
ที่แสนไกล จดจำทุกเรื่องราวที่เคยได้ใช้ช่วงเวลา กับฉันเอาไว้ จะไม่ลบ ให้ความสำคัญ
ให้ความสำคัญ
กับสุดท้ายที่ให้ฉันเดินทางไป โดยไม่มีเธอ
SoundCheck วันนี้ขอต้อนรับพี่หวาย
สวัสดีค่ะ ฝั่งนู้นต้องเรียกพี่หวายฝั่งนี้ต้องเรียกน้องหวาย
ใช่
เอาจริงๆ
วัยเดียวกัน
หวายดังมานานมากนะกี่ปีได้คะหวาย
ก็ที่จริงหวายเข้าคามิกาเซ่ตั้งแต่อายุ 13 14 ค่ะใช่ ก็เกิน 10 ปีแล้วอะอยู่วงการมา
แต่ว่าเขาเป็นคนเสียงดีมากเลย
ขอบคุณค่ะ
สไตล์เขาชัดเจนยิ่งฟังเมื่อกี้ที่ร้องดี
เพราะว่าเราเปิดตัวไปด้วยเพลงใหม่ของเขาก็คือเพลง
ใช่ค่ะ เพลงกอดสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็เป็นเพลงที่หวายตื่นเต้นมากเพราะว่า หลาย ๆ คนอาจจะเพิ่งรู้กันแต่หวายเนี่ยได้ออกจากคามิกาเซ่มาแล้วประมาณ 3 ปีแล้วก็ได้มาทดลองดูเป็นศิลปินอิสระ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราเคยอยู่ค่ายมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยคืออยากลองแบบ ออกความคิดเห็นเรื่องมิวสิกวิดีโอเองบ้าง หรืออยากแบบแชร์เนื้อเรื่องแบบ storyline เกี่ยวกับเรามากขึ้นใน
ครับ
การทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกคุณแม่ว่าเฮ้ยเราลองมาทำเพลงกันเอง 2 เพลงไหมก่อนที่จะไปร่วมทำโปรเจกต์กับคนอื่น หรือศิลปินคนอื่นหรือค่ายอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ทำขึ้นมาจริงๆ ซึ่งหวายก็ดีใจมาก เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นผลงานที่เรามีส่วนร่วมมากที่สุดตั้งแต่เคยเป็นนักร้องมาเลยค่ะ
แต่ว่าต้องบอกว่าเพลงนี้คือมีส่วนร่วมมาทั้งว่าทำเพลงด้วยแล้วก็
ครับ
MV อย่างที่น้องหวายบอกคือ story ก็คือเล่นเป็น
Mermaid ค่ะ
ความใฝ่ฝัน
กอดฉันได้ไหม เธอ กอดฉันให้นานเท่าที่เธอ
เท่าที่เธอ
จะจำไว้
จำไว้
รักกัน จะคิดถึงกัน ในวันที่เธอ
No, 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 no,
ที่แสนไกล
เอาส้อมหวีผม
ใช่ จริงจริงจริงตอนเด็กๆจะ
คุณไม่เคยลงน้ำเหรอ ไม่เคยดู mermaid
ไม่เคยนางเงือกอะนะ
ใช่
ตรงไหนที่มีผมเขาจะเอาส้อมหมด
ใช่ เอาส้อมมา
นี่ดูเขาหวีสิ
มันยาวไหมลูกผมยาวมันยาว
ผมอะ ผมมันยาวก็เลยหวีมาไหมนี่
อยู่ในน้ำจะไปหา
และผมแตกปลายด้วยพอเวลาหวีว่าจะติด
ผมจะ
แตกปลาย ปลายมันยุ่ง ปลายมันพันไง
ปลายมันผ่าน อยู่ในน้ำแล้วคือมันไม่รู้จะไปหาร้านตัดผมที่ไหนมันก็ปล่อยยาว
ติด
ปล่อยยาว
ไปไง ใช่แต่ต้องบอกว่าลุคเขาแซ่บมาตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ
แซ่บ
อันนี้
ขอบคุณค่ะ
จริง
จริงไม่ใช่แค่ตอนนี้ที่เป็นสายฝอนะเป็นมานานแล้วจากที่เราแบบเคยดูอินสตาแกรมหรืออะไรก็สายฝอมาอยู่แล้ว แต่ว่าจากคามิคาเซ่เป็นออกจะเป็นแบ๊วๆหน่อยไหมลูกแล้วก็
ชอบ ค่ะ
ทำไมอยู่ดีถึงพลิกว่าฉันจะเป็นสายฝอ
คือหวายอะชอบ culture ชอบสไตล์อยู่แล้วแต่ว่าพอโตขึ้นมามันเหมือนแบบ เรามีสิทธิ์ที่จะแสดงออกมากกว่าเมื่อก่อน
ครับ
ด้วยความที่ว่าแบบเหมือนเราอยู่ใต้ค่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีคนคอยแบบเตือนตลอดทางที่เมื่อก่อนคือเตือนแล้วนะแต่ก็ยังลงบิกินี่ตลอดทุกคนก็จะแบบเฮ้ยคนที่นี่เขาไม่ค่อย get อายุอยู่ยังอายุน้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยหวายก็จะแบบเฮ้ยแต่มันก็ เรามันคือของเรานี่คือโปรไฟล์เรานี่คือตัวของเราแล้วเราจะลง
ปกติ
เดี๋ยว
ไม่ได้ได้ยังไง
ขอแวะไม่แวะไม่ได้จริง
อีก
ทั้ง
โปรไฟล์
แล้ว
ชีวิตผมสาบานทั้งชีวิตนะว่า27 ปีที่เกิดมาเนี่ย
ได้ยินคำว่า
โปรไฟล์
ฟัง
แต่เมื่อกี้คือโปรไฟล์โปรไฟล์โปรไฟล์
เฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
ไม่หนูว่าถูกแล้วหนูทำพวกพี่ผิดกันมาตลอด
ฝรั่งเขาพูดโปรไฟล์กันเหรอ
โปรไฟล์
อ๋อโปรไฟล์
คุณพูด
ได้
คำว่าหนังคุณพูดอะไรฟิล์มใช่ไหม
ฟิล์ม
อ่ะหวายพูดดิลูก
Film
เฟมเฟมเฟม
ชอบที่เอาหน้าเหมือนกันเลย
มันต้องหน้าต้องพาตวัดไปด้วย
ต้องแบบ ใช่
มันเก่งคือเขาพูดเขาจะมีสำเนียงเราติดแบบ
เขามีสำเนียง
ของเขา
นิดนึงใช่ใช่ก็จะมีสำเนียงนิดนึง
วอแหวนเงี้ยชัดไหม
สมมติเช่นคำว่ารักหวายจะร้องว่า
รักรัก
รักรักรัก
คืออันเนี้ยเป็นสำเนียงที่หลายๆคนจะบอกว่าแบบหวายทำบ่อยมากตอนเมื่อก่อนแล้วแบบพูดไม่ชัดที่จริงอ่ะคือพี่เอฟูที่อยู่ ที่เป็นโปรดิวเซอร์ของคามิกาเซ่ทุกคนนะคะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราร้องคำว่ารักแบบรักธรรมดาอย่างเงี้ยเขาจะแบบไม่ได้แล้วเขาจะแบบหยุดอัดเลยแล้วเขาจะแบบเธอต้องพูดคำว่ารักว่ารักแล้วพวกเราก็จะแบบ เฮ้ยจริงเหรอพี่เอฟูแล้ว
เราเคยถามไหมทำไมว่าทำไมต้องรัก
เคยถามไม่เขาบอกว่าแบบมันจะทำให้เวลาคนฟังอะค่ะมันจะชัดกว่าเดิมคือถ้าสมมติว่าเราร้องว่า
อ๋อเหรอ
รักอย่างเงี้ยกับรักอย่างเงี้ยพอไปฟังพอไปเปิดเล่นอีกทีมันจะแบบ
อ่านเหมือนเพลงพี่สมมติเพลงพี่โตอ่านปากของฉันนะ
ชัด เหมือน
ว่ารักเธอ
อย่างนั้นอะคือเขาจะให้เป็นอย่างนั้น
แต่ถ้าเป็นพี่โตทำล่ะอ่านปากของฉันนะหล่อๆนะว่ารักเธออย่างเงี้ยเหรอ
เอ้ยก็ได้นะ
ได้
เราเอาไปใช้บ้างดีกว่า
สรุปแบบงง สรุปงงได้จริง
ได้จริง
โหรู้อย่างนี้ตั้งแต่ซิงเกิลแรกงั้นซิงเกิลแรกผมดังไปแล้วแต่คำว่ารักมันติดคำว่ารักพี่ผมถึงไม่ดังผมรู้แล้ว
ไม่ได้ดังเพราะอะไรไม่ได้ดังเพราะมึง
ตลก
เอาเหรอไม่ได้เกี่ยวกับคำว่ารักอะไรไง
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยว
ติดสำเนียง
แต่ก็กลายเป็นว่าเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ในการร้องเพลงคนจะจำได้เลยสมมุติว่าแบบหวายร้องที่ไหนก็เอาเสียงหวายนี่คือเพลงของหวายอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นข้อดีไป
เย่ จริงเหรอ
เป็นข้อดี
ขอบคุณค่ะ
นะครับผม นี่วันนี้จริงๆอยากคุยเรื่องส่วนตัวของพี่มากเพราะผมมาส่องไอจีพี่บ่อย
เฮ้ย
ผมส่องไอจีพี่บ่อยผมอยาก
กล้าเรียกเขาว่าพี่
พี่เขาพี่
กี่ปี
2-3 เดือน
เพื่อนกันอยู่เพื่อนกัน
You are friend
เพื่อนกัน
Yeah.
พูดเองนะหวาย
คุณติดตาม IG เขาตลอด
ติดตามไอจีเขาตลอด
เดี๋ยวช่วงหน้าจะให้คุณถามแบบเต็มๆเลย
อยากถามมากมีหลายคำถามเยอะมาก
นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะให้ไปฟังเพลงเพราะๆก่อนเพลงจากใครคะนัทคะ
ได้เลย
ครับผมเพลงนี้นะครับเป็นเพลงซิงเกิลที่ 2 ของมัจฉานะครับชื่อว่า Swipe ครับ featuring กับพี่โต้ง 2P นะครับซึ่งมัจฉาเนี่ยถือเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่าย White Fox Music ด้วยนะครับรออะไรล่ะครับ ไปฟังกันเลย
เธอใช่ไหมที่ฉันต้องพบเจอ Wanna come a little closer ถ้าที่ยังไม่มีใคร Yeah, I can make you feel right เธอคงจะใครมากมาย But you know that I don't mind. Baby, just take a chance อย่าเลยอย่าปล่อยให้เป็นแค่ฝันแต่อันที่จริงฉันก็เหงาเหมือนกันและไม่ได้จะพูดมาเท่าไรแต่ก็คงจะดีถ้าเราได้ใกล้กัน If you want me ไม่ต้องคิดให้มากมาย Just swipe swipe ฉันเอาไว้วันพรุ่งนี้เป็นไงค่อยว่ากัน Swipe swipe to your right Swipe swipe ที่หัวใจ Boy ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าปล่อยมือให้ฉันลอยหายไป Swipe swipe to your right Swipe swipe ที่หัวใจแค่เราได้ลองรู้จักกัน then you can do whatever you like, yeah.
Oh yeah, and you know what I like และแค่อยากจะรู้ที่อยากลองดูไหมให้กด swipe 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 ชอบที่เธอ slide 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 like that. I'm in love with your body ถ้าเธอไม่ไหวก็แค่นอนเนี่ยผมต้อง sorry to make it sorry บอกแม่เธอว่า don't worry. Let's get lost tonight. แค่คุยกันก่อนบอกมาเลยได้ไหมจะเอาไง
ก็รู้ว่าอีกไม่นานฉันคงต้องไป So look into my eyes เพื่อว่าเธอจะเห็นความรู้สึกที่ฉันมี And if you can see อย่าเพิ่งปล่อยกันไปนะ baby. Swipe swipe to your right Swipe swipe ที่หัวใจ Boy ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าปล่อยมือให้ฉันลอยหายไป
Swipe to your right Swipe swipe ที่หัวใจ แค่เราได้ลองรู้จักกัน then you can do whatever you like yeah.
มาอยากถึงช่วงนี้
คุยกันต่อ
อยากคุยเราไปส่องไอจีเขาแล้วเรารู้สึกแบบ มันเต็มไปด้วยความหวาน มันเต็มไปด้วยความรัก เข้าไปดูด้วยความอิจฉา
ความอะไรนะความ
ความรักอ่ะเขาสอนแล้ว
รัก
สอนแล้วจำมันเต็มไปด้วยความ
ใช่
อย่า
รักนะครับทำไมหวานในขนาดนั้น
ใช่ ก็คบกันมานานแล้วไงก็แบบเลยหวาน
กี่ปีครับกี่ปีครับประมาณ
ก็ อีกไม่กี่วัน7 ปี
7 ปีพอดีคบกันมา7 ปีพอดี
ยาวนานมาก
ยาวนานเรามีแบบเบื่อกันบ้างไหมเพราะเห็นเราสวีทกันตลอดเวลา
โอ้ยหวายว่าทุกคนมันก็ต้องมี feel เหมือนแบบว่างอนๆกันแล้วก็แบบเวลางอนแล้วโอ้ยฉันเบื่ออะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีอยู่แล้วแต่ว่า หวายรู้สึกว่าคนนี้คือแบบ the one ค่ะใช่ของหวายก็เลย
เป็นเหมือนคนที่โอเคแล้วที่เรารู้สึกว่าเออใช่เข้า
ใช่
มีวิธี
คนที่
กับเรา
แก้เบื่อไหมบางทีแบบเราแบบอยู่กับแฟนมานานๆมันควรจะแบบ
ใช่ หนูก็ไม่เบื่อเขานะหนูรู้สึกว่าแบบเขาเติมเต็มชีวิตเรามากแล้วก็มีสีสันมากอะเพราะว่า
อาจจะเพราะว่าอยู่กันนานแล้วก็เป็นสไตล์แบบเพไหนเฮกันไปปาร์ตี้ด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่คือเหมือนแบบเขาเป็นคนที่ค่อนข้างยอมใจแบบเราอยากทำอะไรเขาก็จะพาไปทำหรือว่าแบบเราอยากกินอะไรเขาจะพาไปกินหวายก็เลยไม่เบื่อ
เหรอแต่ผมมาแอบไปสืบมา
<laughs> happy เลย
ยังไงคุณนี่ยุ่งทุกเรื่องนะ
ว่า
ว่าผมขี้เกียจตรง ผมแอบไปสืบมาว่าเขาบอกว่าบางทีแบบการแก้เบื่อของพี่มีแบบว่าเปลี่ยนบทบาทกันด้วย
บทบาทสมมุติเหรอ
อ๋อ
บทบาทสมมุติ
ใช่ใช่ใช่ก็มีบ้าง
คือยังไงพี่
ก็เหมือนแบบ เออแบบ
จีบกันใหม่
ไม่รู้จักกัน
อ๋อ
แบบว่าเพิ่งเจอกันใหม่ๆหรือว่าหรือไม่ง
อ๋อแบบเดินชนกันอุ๊ย
อุ้ยั
้นก็คือจะไปแนวแบบ cop ไปเลยหนูชอบ
ตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจ
เดี๋ยว เขาให้แฟนเขาเป็นตำรวจหรือเขาเป็นตำรวจเองบางทีเขาแบบอาจจะแบบอยากเป็นตำรวจหญิงไง
ก็ไม่แน่ไม่แน่
ผู้ร้ายกำลังแบบบ้าคลั่ง บ้าคลั่ง
ไม่บอกไม่บอก
ไม่ บอกว่าใครเป็นใครไม่บอกว่าใครเป็นใคร
เขิน ใช่ให้ไปจินตนาการเอาเองนะคะ
เหรอ
แต่ว่าของเราอ่ะไม่ต้องบทบาทสมมุติเลยขับออกไปก็เจอตำรวจแล้ว
ของจริง
ขวัญใจด่านตรวจ
ขวัญใจดัน
ตรวจอะไรนักหนาไม่รู้ คุณ
เหรอเขา
ซันนี่เหรอครับอ๋อเป่านิดนึงครับ
หน้าตาเราดูแบบเมาเปล่า
อย่าถามหน้าตาฝั่งนี้โดนเป่าฝั่งนั้นหลายหลุมเลยล่ะน่ะ
และบอกเลยนะผมเคยนั่งรถกับพี่ซานิเป่านะที่เป่าแอลกอฮอล์
ยังไง
หายไปเลยนะ เป่าหาย
พี่คือพี่ชินไงพี่ชินพี่ก็เลยเอ๊ะอะไรที่มันเข้าได้พี่ก็พาเข้าหมดเลย
เออดีเลย
แต่ต้องบอกว่าเขาคือเป็นความน่ารักนะเอาจริงๆถ้าเป็นวัยเขาอะวัยรุ่นจะเบื่อกันง่ายแต่ครั้นี้
เออ
ระยะเวลาในการคบกันคือ7 ปีเลย
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวใกล้จะวาเลนไทน์แล้ว มีเตรียมอะไรกันไว้บ้างไหมคะ
ก็วาเลนไทน์นี้คือไม่ค่อยได้เตรียมอะไรเพราะว่าสถานการณ์ก็ไม่ค่อยอะลุ่มอล่วยเท่าไหร่แต่ว่าปกติแล้วเขาจะชอบแบบพาเราไปเที่ยวช่วงวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนปีที่แล้วอย่างเงี้ยก็เจอเรื่องโควิดเหมือนกันเราก็เลยแบบว่าใช้เวลาอยู่ด้วยกันไปทานข้าวเฉยๆแล้วก็อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับปีนี้เราหวายยังไม่รู้เลยว่าเราจะได้ออกไปทานร้านอาหารหรือเปล่าเพราะว่าตัวหวายเองก็กลัว
แล้วเราเตรียมถ้าเกิดว่าเราก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมเราเตรียมบทบาทใหม่ยัง บทบาทสำหรับวาเลนไทน์ช่วงโควิดอะไรเงี้ย
บทบาทไม่รู้แต่เตรียมชุดแล้ว
ฉันขอนึกอาชีพก่อนนะ
ผมว่าตอนเนี้ยคนอยู่บ้านจะว่างๆจะดูทีวี พี่หวายจะเป็นนักข่าว แล้วสามีเป็นนายก
โอ้
อะไรทำไม
ย ไม่เอาอะ เปลี่ยนอาชีพนิดนึง
ก็ดูแบบไม่ชอบกันเลยดูแบบไม่ถูกกัน
ให้ ไม่แต่อันนี้ให้มันห่างๆจากคุกหน่อย ไม่ต้องพาเข้าเยอะ
วันนี้มารายการของเรา
ค่ะ
เป็นธรรมเนียมรายการของเราจะต้องร้องเพลงร่วมกันกับพิธีกรอาจจะฝืนหน่อยอาจจะไม่อยากร้องแต่เราต้อง
อืม
ไม่ฝืน happy
อยากร้องเพลงอะไรร่วมกับพวกเราครับ
ค่ะก็ที่จริงหวายเลือกเพลงนี้เพราะว่าหวายรู้สึกว่าแบบมันเป็นเพลงที่เหมือนเขาเรียกว่าไงหวายรู้สึกแบบนี้อยู่ตอนนี้แล้วหวายรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแบบกำลังใจของเพื่อนทุกคนมันคือสิ่งที่สำคัญสำหรับหวายมากก็เลยเลือกเพลงสิ่งสำคัญของพี่ดายโนฟีมาร้องกับพี่ๆค่
อืม
โอเค
ะ
อ่ะเดี๋ยวนี้เราจะร้องสิ่งสำคัญร่วมกันนะครับเพื่อส่งคุณผู้ชมเข้านอนก่อนอื่นฝากผลงานก่อนครับพี่หวาย
ค่ะ
ได้ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็อย่างที่หลายๆคนน่าจะทราบกันแล้วหวายก็มาเป็นศิลปินอิสระนะคะตอนนี้มีเพลง Fierce หรือร้ายนะคะซึ่งก็เป็นเพลงเร็วแล้วก็มีเพลงกอดสุดท้ายที่ได้เป็น Mermaid นะคะใครอยากเห็นหวายอยู่ทั้งโรงพยาบาลจิตนะคะกับเพลง Fierce นะคะเข้าไปดูได้เลยแล้วก็ใครอยากเห็นหวายเป็น Mermaid ก็เข้าไปดูได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ฝากกับช่อง YC Vlogs ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องหวายด้วยนะค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่หวายครับโอเค
ะ มา
เดี๋ยวตอนนี้ครับเราจะไปร้องสิ่งสำคัญนะฮะร่วมกับพี่หวายนะครับเพื่อส่งคุณผู้ชมเข้านอนกันเพราะฉะนั้นหลับฝันดีนะจ๊ะสิ่งสำคัญ
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกลหรือวันไหนจะต้องร้างลาฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร
ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เท ทั้งหั
วใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ เธอรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึงอยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม
แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝัน หรือจะเป็นอย่างไรก็ตาม ฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจ
ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ เธอรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึงอยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ เธอรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อ อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
Sound Check วันนี้ขอต้อนรับพี่ออฟสุพนา
โอ้ย
อะไรเนี่ย
มันในอารมณ์มาก
แล้วพี่ไม่เก็บอวัยวะพี่ไปหน่อยเหรอ
การเปิดตัวแบบหล่อๆเจ้าพ่อลูกทุ่ง
แล้วมากระโดดข้ามโอ้โหมาเป็นเฉินหลงเลยเฮ้ย